รอบสวิงเข้าเกียร์ดีไว้เหยียบเบรก
ค่ะ และสำหรับ Honda Jazz เครื่องยนต์ i D S I คันนี้นะคะ ก็จะมีการถอดคอยหัวเทียนออกมาเพื่อทำการตรวจเช็คค่ะสำหรับเครื่องยนต์ i D S I นะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด คอย แปด หัวเทียนค่ะ พี่ช่างตรวจเช็คครบทุกหัวนะคะ ไม่พบจุดรั่วค่ะ แต่จะมีเป็นหัวเทียนนะคะที่รั่วและเสื่อมสภาพค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะคะ ทั้งหมด แปด หัว รวมถึงการปรับตั้ง setup ระบบวาล์วให้ใหม่นะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้ เนื่องจากรถนะคะมีอายุการใช้งานเป็นเวลานานค่ะ ซึ่งอาจทำให้ระบบเครื่องยนต์เกิดการสึกหรอได้ รถครบระยะเปลี่ยนถ่ายพอดีนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้กับลูกค้าใหม่ด้วยค่ะ จากนั้นเราจะตรวจสอบความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์ด้วยเครื่องมือเฉพาะทางค่ะ และจะทดสอบระบบเครื่องยนต์อีกครั้ง
เกียร์ค่อยๆนะ เกียร์ถอยนะ อืม